พ่อไปทำงาน
พ่ออยู่บ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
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 พ่อไปทำงาน
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราที่ช่วง
ร่ำรวยเงินทอง
สวัสดีครับ พ่อไปทำงาน
ครับ Good morning. Good morning.
Good morning. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning.
Good morning.
Good morning.
Good morning. สวัสดีครับ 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 พ่อไปทำงาน
ครับ Good morning.
Good morning. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อไปทำงาน พ่อไปทำงาน
ครับ
พ่อไปทำงาน
ครับ สบายดีไหม พี่ขุนสบายดีไหม
สวัสดีครับ
Good morning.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  พ่อไปทำงาน
ครับ
พ่อไปทำงาน
ครับ
พ่อไปทำงาน
พ่ออยู่บ้าน Good morning.
Good morning.
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
พ่อไปทำงาน
พ่ออยู่บ้าน
พ่อไปทำงาน
พ่ออยู่บ้าน
พ่อไปทำงาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อไปทำงาน
ครับ Good morning
สวัสดีไหม
สบายดีครับ
สวัสดีไหม
สบายดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เก่งจังเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เก่งจังเลย
พ่อไปทำงาน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 พ่อไปทำงาน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เก่งจังเลย
สวัสดีครับพี่ พ่อไปทำงาน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อไปทำงาน
สวัสดีครับ
ครับ Good morning.
Good morning. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงาน สวัสดีครับ พ่อไปทำงาน
ครับ
สวัสดีครับ
ร่ำรวยเงินทอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Good morning.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สวัสดีไหมนะ พ่อไปทำงาน
พ่อมาแล้ว
สวัสดีครับพี่ พ่อไปทำงาน
พ่อมาแล้ว
พ่อไปทำงาน
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อไปทำงาน
ครับ Good morning.
Good morning. พ่อไปทำงาน
ครับ